ชัดเจนแล้วสำหรับรัฐบาลใหม่ป้ายแดงที่จะเข้ามาบริหารประเทศขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นฟูและเดินหน้าต่อไป ซึ่งโจทย์ใหญ่ด้านเศรษฐกิจนั้นเป็นสิ่งที่ภาคเอกชนต่างก็จับตามองและคาดหวังให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นตัวในเวลาอันรวดเร็ว ถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ และจะเริ่มต้นจากจุดไหนก่อน เพื่อวางแนวทางให้ธุรกิจในประเทศดำเนินกิจการอย่างยั่งยืนไม่สะดุดอีกต่อไป หลังเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า มาอย่างยาวนาน โดยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ได้พูดคุยกับนายไพรพลคุ้มทรัพย์ นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์ ซึ่งให้ความคิดเห็นว่าสำหรับโจทย์ใหญ่ของเศรษฐกิจไทยของรัฐบาลใหม่ก็คือการฟื้นฟูหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งเราได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยมากขึ้นรองลงมาก็เป็นเรื่องการปรับตัวของภาคอุตสาหกรรมผลักดันให้เป็น บี ซี จี อย่างแท้จริง
ก็โจทย์ใหญ่ของประเทศเศรษฐกิจไทยก็คือเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดเราก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างรุนแรงอาจจะยังไม่กลับเข้าสู่ระดับเดิมทีเดียวแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้สาขาสำคัญซึ่งได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดแล้วเราก็มีความหวังกับการฟื้นตัวก็คือเรื่องการท่องเที่ยวผมคิดว่าก่อนหน้าโควิดมันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามีส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยมากขึ้นเราก็คงจะต้องจริงจังกับมันเรื่องที่ต้องทำก็คือการปรับตัวของสาขาท่องเที่ยวให้เข้ากับสภาพที่มันเปลี่ยนไปนักท่องเที่ยวที่อาจจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนอกจากนั้นก็คือในสาขาท่องเที่ยวเองมันก็มีเรื่องที่จะต้องปรับปรุงเยอะในเรื่องของแรงงานก็ดีเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็อีกไม่นานเนี่ยนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนก็จะหลั่งไหลเข้ามาก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่ง
ทั้งนี้นายไพรพลยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าโจทย์ใหญ่ของประเทศนั้นรัฐบาลใหม่ควรเรียงลำดับความสำคัญและเร่งลงมือทำอย่ามัวเสียเวลากับสิ่งที่สัญญาไว้ตอนหาเสียงในเรื่องที่เกินจริงและเป็นไปได้ยากอาจทำให้เป็นปัญหาอุปสรรคในการผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโต
ต้องลงมือทำเร่งลงมือทำเป็นเรื่องที่รอไม่ได้ไอ้โจทย์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยต้องมาเรียงลำดับความสำคัญแล้วก็ต้องลงมือทำเลยนะอย่าไปเสียเวลากับไอ้สิ่งที่ได้สัญญาไว้อะเออที่มันเกินจริงเกินความจำเป็นเป็นไปได้ยากจะทำให้เกิดปัญหาแทนที่จะเป็นเรื่องของการผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตไปได้มันก็จะกลายเป็นอุปสรรค
จากนี้ต่อไปคงต้องติดตามการลงมือทำงานของรัฐบาลชุดใหม่อย่างใกล้ชิดว่าจะมีแนวทางเป็นไปในทิศทางใด จะดึงเศรษฐกิจให้ฟื้นเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่